ดอกไม้ก็บังไว้
เห็นไหมดอกไม้บังมิดเลย
ก็จะไลฟ์แต่ว่าแบบไม่มีอ่ะ แบตเหลือ20
พี่มี power bank น้องจะเอา
ไลฟ์ได้ไหนดี
หนูจะเอากับพี่หรือเอากับพี่แอน
อยู่คนเดียวดีกว่า
ทำไมเหมือนกันเลย
ได้หนูไลฟ์ได้ไหนดีอ่ะ TikTok แต่เน็ตมันไม่ดีมากๆเลยนะ แต่เน็ตมันไม่ดีมากๆเลยอ่ะ
ปิดไวไฟ
ไม่ได้ต่อ
หมดจริงว่ะ
ทุกคนเข้าใจคำว่าเหมาะสมปะ
โอ้ยพี่ฟ้าหล่ออะไรอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยหนูชอบอันนี้มากเลย
เท่เลยอ่ะ
ดึงได้ปะ
อยากครับ
แฟน feel แฟน
พี่ฟ้าหล่อจังเลย
อยากไปหาหมอ
อยากอะไร
อยากเป็นศพ
อยากเป็นโจร
อยากเป็นศพอยากโดนตำรวจจับ
คุณตำรวจครับ
ผมอยากเป็นโจรครับ
ผมอยากเป็นศพครับ
คุณตำรวจครับ จับผมหน่อยได้ไหม
คุณหมอ
กองเขาไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าน้องชาใส่กระโปรง ไม่ได้ไลฟ์โอเค ปิดแล้วค่ะโอเค ปิดไปแล้วโอเค ขอซูมพี่ฟ้าก่อนนะคะเพราะว่าน้องชาใส่กระโปรง น้องนั่งไขว่ห้างอยู่ อยากโดนจับ อะไรเขามีแต่อยากโดนจับงงเปิดไลฟ์มาก็อยากโดนจับ
คนต้องไปเป็นฆาตกรนะคะถ้าอยากโดนจับ
ทุกคนหยุดก่อน
save มาด้วย save มา save มาพี่ยังไม่เสร็จ
ดูนางง่วง กินอะไรไหม พี่ฟ้า
นิดนึงนะ
191
191ทำไม
จับจังเลย
เก็บใช่ไหม
ใช่ ถ้าเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะ
ถ้าจะปิดบังฉันเป๊ะฉันก็เป๊ะ
ตำรวจหล่อจังเลย
หมอปวดหัวยังสวยอ่ะ
ไอ้ที่พูดเพอเจอร์เราอ่ะ พูดเพอเจอร์
เขาแสดงเฮ้ยเขาแสดง
เอ้าหรือจะบอกว่าการที่บอกชาสู้ โอ้ยทำไมเราไม่ได้ประมาณ อยากเป็นขนม เราแป๊บนึงหนูกำลังเปลี่ยนขาตั้ง ล็อกแล้ว
โรงพยาบาลกับพี่สาวไหม
หล่อจัง
ต้องมีจริงๆอ่ะทั้งเดือนคือต้องพาพี่สาวไปเรียนเพิ่มอ่ะที่ไม่ใช่เวิร์กช็อป
ไม่จริงๆจริงๆให้พี่สาวผ่าหน่วยก็ได้นะถ้าจะไม่ต้องพาไปอ่ะ
ละเมอ ละเมอตอนกลางคืนด้วย
ถ้าสมมติ พี่อ่ะคือแบบเขาเรียก keep ใน character เยอะๆอ่ะ
หายสั่นยัง
ก็ keep ใน character เยอะแล้วมีวันหนึ่งเขาละเมอ
ผ่าหน่วย
ไม่ชัดหรอ
ละเมอผ่า
แป๊บนึงนะ
ยันสูตรทำไงวะ
หยิบ หยิบ
ไม่
หยิบมีดในครัว แป๊บนึง
หน่วยมาหาเพื่อนอีกวันนึงก็คือไม่มีไส้แล้วนะ เป็นตัด
ไม่แล้ว
ด้วยนะเย็บ
เราจะไม่ใช่คนปกติแล้วนะ
ใจดีด้วยนะเย็บ
ชัดหรือยังชัดยังชัดยัง
ล้างล้าง ล้างนอกล้าง
ชัดยังคะ
ขอกวางหน่อยนะพี่พี พอล้างอยู่ไหน
เป็นการกินกาแฟที่หล่อมาก ซื้ออีก
ชัดยังโอเคนะฮะเมื่อกี้มันน่าจะเบลอร์
ไม่รู้ใช่ไหมไม่ใช่หนู
ไอ้นั่นอะ
แต่ละเมอตอนกลางคืนต้องผ่าหน่วย
ไม่แต่ไม่ได้นอนกับเขาอยู่แล้วไงถ้าสมมติ
ถ้า
เขาละเมอแล้วเดินขึ้นไป
ดีบี
การละเมอมันละเมอลงข้างล่างได้
อุ้ยไปไหน
มาแล้วมาแล้ว
ดูหนังไอ้นี่ อะไรนะ
พฤติการ
การ
เปิดมาก็ผ่านตรงนี้ปะ
สู้ๆ
ให้หน่วยนอนด้วยเลยเอา รู้ก็หนีกลับบ้าน
แล้วก็
ควรหนีเนาะดึกแล้วไม่ใช่เหรอ
ละเมอผ่าหน่วย
เออถ้าพี่นอนละเมอทำไงแบบพี่ไปบังคับเยอะๆ
เดินแบบ
ดูของญี่ปุ่น
เขาเดินไปบ้าน
อย่างนี้เลยญี่ปุ่น
เฮ้ยมีไอ้นี่คุณหมอพันนี้ ของญี่ปุ่น
แล้วดูถึงไหนละ
เอ้ยด็อกเตอร์ EP 8
แปดแล้วเหรอ
เขาบอกว่า
ดูอันนี้
ดูถูกเรื่องซะด้วย
เมื่อคืนเขาทำไงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจบ
ชาลอตไปดู Hospital Ship
EP นี้นอนผ่านไป10 นาทีพี่ง่วงแล้ว
ที่ปาร์คชินเฮแสดงอะ
อ๋อ
Hospital Ship
ดูอันนี้ให้จบก่อนมันมีหลายซีซั่น
ไปกวาดดูให้หมดเลยซีรีส์ของแพทย์ของเกาหลีอะ มันสมจริงมาก
แต่ว่าซีรีส์นิติเวชของเกาหลีมันจะเลือดค่อนข้างที่จะเลือดไอ้นี่นะเตรียมตัว
ทราบ
เอ้า
ไม่จะก็ดูแล้วถึง
ก็เป็นห่วงไงก็เป็นห่วงไง
เขาเจอ
ไม่พูดละ
ยาดมต้องเข้าละ ซื้อยาดมส่ง
ซื้อยาดมไว้เป็นโหล
ซื้อเองโตแล้ว
เดี๋ยวอินโนเตรียมส่งยาดมให้ละ
เราบอกให้หนูใส่
ไม่เดี๋ยวต่อไปไม่ให้แล้วช่อดอกไม้เนี่ยจะให้มีดผ่าศพ
มุมนี้จบ
ไม่ทำมาเป็นช่อได้ปะ
เลยเหรอ จำมีดผ่าศพเป็นช่อ
เดี๋ยวเราซื้อให้พยาบาลที่เป็นของเล่นให้
เฮ้ย
ซื้อปลามาให้ลองผ่า
เราสามารถซื้อศพปลอมไปให้น้องผ่าได้ปะ
หนังหมู
เฮ้ยน่าสนใจ
แล้วบอกให้หนูไปซื้อกบมาบ้าบอ
เอาหนังหมูทำไม
เขาไม่จริงๆเขาฝึกเย็บฝึกอะไรอะกับหนังหมูนะ แล้วซีรีส์เกาหลีเขาก็ใช้หนัง
ห่วงพะโล้ละเริ่มห่วงพะโล้ละ
ห่วงนี้ก่อนค่ะ
ใช่ซีรีส์เกาหลีเขาก็ใช้หนังหมู
เริ่มห่วงพะโล้ละ
อุ้ย
หน่วยมีรอยเย็บเต็มตัว
ตื่นมาไส้หาย ไม่ละเย็บคืนด้วยนะตอนผ่าเสร็จเย็บคืนด้วย
กลัวเป็นห่วงเต้าหู้อะ กลัวเต้าหู้ไม่ได้โตโดนหมาบด
รอก่อนรอก่อน
แม่เชอรี่
ทำไมวันนี้สวยจังอะ แปลกๆแบบหน้ามันฉ่ำวาวตลอด
วันนี้หน้าสวย
ตั้งแต่ที่โควิด
แล้วแกก็ไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานฉันจะได้เตรียมเนื้อร้อง
เนื้ออะไรวะ
เนื้อร้องเพลง
อ๋อเออบอกกระทันหันใครจะจำได้
ใช้เปิดแล้วค่ะ
เนี่ยแต่ว่าจะเต้นด้วยใช่ไหม
เมื่อวานก็คือเต้นด้วยเตรียมเต้น
หายแล้วแหละ
มันวิ่งทันเองค่ะ
มันวิ่งทัน
หมอบอกพี่คะกรุณาจับจักรแลไปด้วย จับจักรแล
save อยู่ save อยู่
save อะไรอะ
save ตัวเองอะ มันเอียงอะ มันต้องเห็น
คุณหมอเขาบอกว่าขยับข้างนี้นิดนึง
โอเค
โอเค
และ
เขาจะแคป
เป็นใครอ่ะพี่วิจิตรอ่ะ
เออใช่แล้ว
ชาลอต
อุ้ย
มึงเขาไม่เขาขยับเอาดอกไม้เลย
ทุกคนสู้สู้สู้ไปก่อน
มันจะมีหลายช่อนะ
สวยมาก
สวยมาก
ชุดสวยมากเลยอ่ะ
คนแหละ
ใช่บีใส่
ถ้าแกใส่ก็สวยสวยแบบแกไง
ชุดวันนั้นไงชุดสีน้ำตาลแฟนหมวดตุนหรือเปล่าตุนพากร หมวด
พี่
ตุนพากรทำไมตุนพากรเนี่ย
ใครอ่ะ
อ๋อพี่ตูนไง
ก็เล่นเรื่องไง
ที่ใช่ใช่ นั่นแหละ
แต่เราไม่สามารถดูอย่างนี้ได้เพราะพี่ตุนตอนพี่ตุนเล่นอ่ะกำลังจะผ่าศพเล่นสาดน้ำสงกรานต์อยู่เลยอ่ะ
สงกรานต์ในห้อง
ศพนอนอยู่พี่ตุนสาดน้ำเล่นแบบหมอคนนึงอ่ะ
คุณหมอคนไข้เยอะอย่างมี
ไข้เต็มเลย
ไอ้นี่คน
ยังไม่ตายเนาะ
เราบริจาคร่างกายแล้วต่อไปก็คือ ไม่มีแฟนคลับแล้วนะจับผ่าหมดแล้ว
หล่อมาก โทษนะ
อ่ะดึงอ่ะ เดี๋ยวดอก
ไม่ได้
ไหนๆก็ของชาลอตแล้วอ่ะ เอาไปตั้งช่อเถอะ
ใครอ่ะไม่ของ ชาลอตด้วยสวยไหม
ของตัวเอง
ที่พี่เขา edit มา
ชาลอตยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยอ่ะต้องรับมอบใหม่
เอาใหม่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 
แต่ว่าอย่าตัดผมด้วยนะ
ตัดนิดเดียว
ชาลอตทำสวยๆรับมอบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวยๆก่อน
เริ่มยังกด
รับมอบนะ
ฉันก็มีขาไหมฉันก็มีรถฉันก็ไปเองได้
เหรอให้พูดหน่อย
รับรอบเดียวด้วย
หนึ่ง รับมอบยังเอายัง
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พร้อมยังอ้าวหลามแม่ให้แล้วนะ
안녕하세요ชอนนิว
ยังไม่เอา
โอเค
มันหนัก
มันหนักนะเข้าไปถึง
เออเดี๋ยวเราจะเป็นพี่
หมอดู
พี่หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นหมอคน
ไปเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้ไหม
หมอข้าวโพดไม่ใช่นิติเวชค่ะ
แต่เขาสวยตัดของมันก็ได้
ไปเรียนกับหมอข้าวโพด
ขอนั่งนะ
นั่งเก้าอี้
ไม่ต้องหรอกยืนเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นเราต้องไป
เออ เขาเมื่อยเราไม่ได้เมื่อย
ก่อนที่จะเป็นหมอมันต้องเข้าห้องฉุกเฉินก่อน
เขา
แสดงว่าเขาเคย
ไม่แต่เคยไปดูนะ
ตำรวจคือใครอ้าปากคอไหมแบบนี้
อ๋อโอเคจ้า
ไปดูตอนเวลาเขาให้
ถูกจ้า
อาจารย์ใหญ่อะไม่น่ากลัว
นี่เป็นหมอ
บางคำมันก็กว้างขนาดก็ได้นะ
อย่าตลกค่ะ ต้องสวย
หมอไม่ตลกค่ะ
โอเค
นี่ไม่เคยพี่หนูไม่เคยตลก
เออ
จริง
อุ้ยอะไรตก
ฝึกพูดอ้าปากอยู่
เอาจ้าเอาจ้า
พี่เวลาขอ
บางทีก็อ้าไป
แล้วก็ธรรมชาติหายเลยนะ
Section จำได้แต่
สามมิติ
ไม่แต่ว่าเวลาผ่ามันใส่นี่ เวลาผ่ามันใส่นี่ไม่เหรอ
ต้องใส่แมส
ใส่แมสค่ะ
เหมือนใส่เลย
เอ้า ไม่รู้จะเป็นเวอร์เกาหลีหรือเวอร์ไทย
ตอนนั้นมันยังไม่มีโควิด
ที่เบอร์นั้นนะคนนั้น
แก้มดิ
แค่ขยับตัวก็แย่ง
แค่ขยับขานิดเดียวอะ
ก็แย่งซีน อุ้ยดอกไม้
หมออยากผ่าตำรวจ
หมออยากผ่าตำรวจเหรอ
เออ หมอต้องผ่า
อยากนั่งปะ นั่งไหม
ไม่ไปยกมาเอง
ไปนั่งฝั่งนู้นไหมล่ะข้างนอก
ไม่ชาลอตต้องทาแหลง
มาเดี๋ยวพี่กัน
ดีมากเลยซื้อดอกไม้มาให้จะกลับไปจัดแจกกันที่บ้าน
เยอะ
เอาให้ครบนะมีประมาณ50ช่อ
มอบอย่างเยอะมาก
ไม่แต่ว่าเวลาน้องชายจัดดอกไม้อะบอกว่าดีใส่น้ำวันนั้นอะที่เสียบแล้วก้านดอกไม้มันโผล่
อย่าลืมใส่น้ำ
อย่าลืมใส่ใจ
ไม่แล้วช่อสีขาวแกไม่เห็นจัดเลย
ไม่อยู่นานๆ
อ้าวอยากให้อยู่ไม่นาน
ไม่หมายถึงว่าเรามาเจอกันบ่อยไง มีที่ไว้
ก็คืออยากให้ซื้อให้ทุกรอบ
ที่ไว้
โอเค โอเค
แต่ดอกไม้ก็ไม่ได้บ่อยนะ
ถังเป็นอย่างไรบ้าง
มันขี้งอนด้วยอ่ะเวลามันป่วยอ่ะ
ใช่ที่เราเปิดประตูไปแล้วมันกระโจนอะ กระโจนออกมา
เริ่มแบบนี้แหละ
กระโจนออกมาหรือว่าเป็นหมอ
เข้าไปพยาบาลกองระวังเสื้อ
อาจจะมีแบบหมวดตุนมีดบาดแล้วหมอรันเย็บแผลให้
ไม่ใช่แล้วใน
โอ้ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
หมอรันเป็นคนเอามีด
มีตอนยิงท้องอ่ะแล้วหนูต้องเปิดเสื้อพี่ฟ้า
spoil อ่ะ
มี spoil
ใน
เราเอานี่มา
มนต์รัก
ต้องเย็บแผล
ในมนต์รักลูกทุ่งอ่ะก็แกเป็นคนเต้น
เอาไม่ได้ให้นะ
ฉันก็มีที่บ้าน
พี่ฟ้ายืน
เขามีคนให้แกมาแล้ว
พี่ ฉันอ่านถึงไหนแล้วอ่ะ
นี่
อันนี้มันสองนี่
ใช่เอาอ่านเล่มสองอยู่แล้วเพราะเล่มสองมันหวาน
เนี่ยไหมหนูบอกแล้วเดี๋ยวว่าพี่อ่านไม่ถึงเล่มสองแล้ว เล่มหนึ่งที่ใครอ่ะ
เล่น
เล่มหนึ่งเขายังไม่รับ
อยู่กับพี่เอ็ม
เอ็มอ่านจบยัง
พี่ชาวจะเอาดอกไม้ยัง
ยัง
ยังโอเคได้
อุ้ยขยับตีนต่อไป
ไม่สั่งซื้อเองแล้วค่ะ
พูดไม่ไพเราะเลยนะ
ใครเหยียบเท้าดิฉัน
มีเผลอแบบ
อ้าปาก
มีเผลอไหม ผู้ช่วยคะขออีโต้ค่ะ
อ้าปาก
มันมีท่า
อะไรนะอีโต้
นั้น
ไม่ต้องเอาไอ้นี่นะไม่รู้เรื่องอะไรตัดหญ้า
ลิฟ
หาหน้า
คัตติ้ง
คัด
เออริบคัตติ้ง
อุ้ยใครดึงหัว
ไม่มีค่ะมึงดึง
อย่า
เอา อ๋อ ร้องไห้เลย
spoil ช็อตหวาน
แต่มันหมดแล้ว
ไม่มันเป็นรูปเฉยๆเอาไปไหนล่ะ
ไม่ บี spoil นานแล้ว
อะไรอ่ะ
ตัวสีชมพู บีเล่าให้ฟังทุกวันจนหลับ
เพอเจอร์ว่ะ
พี่เขาแบบมี
อุ้ย
cast แฟนคลับไหมบ้าง
หนูอยากเป็นไม่อยากเป็นศพ
ยืนแล้วยืนแล้ว
หนูไม่ต้องเตรียมหรอ
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
อันนี้คือช่วยกันถ่ายรูปศพปะ
เฮ้ย
รู้ spoil ปะนี่
ไม่หมวดสอน หมอถ่าย
ไม่มีฉากไปดอยด้วยนะ
ยืนแล้วฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นด้วย อ่านจบยังไหน
ยัง
ไปแล้ว
ไปจ้าไปเลย โอ้
ช่วยค่ะช่วยสอนถ่ายกล้องฟิล์มพี่เชิ้ตขาวคนนั้นหล่อจังเลยอ่ะ
เขายังไม่อ่านเลย
พี่ฟ้าช่วยหันมาหน่อยได้ไหม
พี่ฟ้า
อยากโดนตำรวจจับ เขากำลังสัมมันในนี้ไหม
รับสมัคร
คุณหมวดตูนค่ะ
รับสมัครโจรไหมคะ เขารับสมัครโจรเลย
โจรเลย
และชาเปิดรูปแบบถูกซีนมากเลยอะ
เปิดดูทุกวันแหละ ชาลอตเปิด
เออจริงว่ะ
keep character
ไม่จริงๆพี่ฟ้าเอาหมูแต่เอามาใส่ข้างนอกก็เท่
ใส่ใหม่แล้วถอดทำไมอะเมื่อกี้
อ้าวชาลอต
แล้วถอดทำไมเมื่อกี้
ทุกคนฉากเนี้ยหวานมากเพราะว่ามันเป็นฉากต้องขอคืนดีไปแบบไปดอยอะไรเงี้ย
เต็มเลย เลย
ว่าอยู่แล้ว
โอ้ ขนาดจับทำอะไรอ่ะ
เหมาะสม
สวยมาก
พี่จะเลิกหล่อกี่โมงคะ
อ้าว
เห็น ตำรวจยิง หมอแทง
อยากโดนตำรวจต่อย ในหมอบอกว่าหมอต่อยแทนได้นะคะ
เฮ้ยดอกไม้คุณโดนโทรศัพท์ดิฉันนะคะ
ยิ้มหน่อย
เฮ้ยแบตก็จะหมดค่ะ
เอาไปเอาไป
ไม่ยัง
37
15
อยากกินชาเขียว
พี่แชมป์หาว
ลองต่อยกันหน่อยค่ะ
หมวดจัดตำจับตำรวจหน่อยเอ้ย
ถ้าหมอกับตำรวจต่อยกันใครจะชนะ
หมวดจับหมอ
ตำรวจ
อย่าขำ
ไม่ถึงก็พูดมา แกทำแบบนั้นดี
เอาแว่นพี่ฟ้ามาให้พี่หนูใส่หน่อยดิ
ทำไมอ่ะไม่มันต้อง nerd ได้
เป็นหมอไงเออ
เฮ้ยเอาแว่นดิเฮ้ย
เอาแว่นพี่ฟ้าให้ พี่ขอยืม
มันไม่เข้าวะเข้าชุดปะ
มันเข้าอยู่นะ
เอาพี่เต็มหลังหนูเลย เฮ้ยเฮ้ย พี่คะ
เขาแถลงข่าวอยู่ เขาหล่อจังเลย หล่ออีปาย โอ้ย พี่ฟ้าหล่ออะไรขนาดนี้ มีกำลังใจเป็นหมีสักตัวไหมคะ เลิกลูกเอง อย่างเท่เลยลูก มีกำลังใจเป็นหมีสักตัวไหม หรือว่าคอกกี้สักสองตัวก็ได้
คุณตำรวจถือนื้อแหนบนื้อแม่หนึ่งหนก
คุณตำรวจยิงมาทางนี้เลย ตำรวจ ยิงมาทางนี้ได้เลยค่ะคุณตำรวจ
หมอปามีดนะ
อยากโดนยิงที่ใจ
อย่ายิ้มแบบนี้
แล้วก็ให้หมอเอาไปชันสูตรเลย
ยิ้มแบบนี้เป็นแฟน
นี่ก็หมอค่ะ
แรงมากยิ้มแบบนี้เป็นแฟนหนูเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ตามเล็บ
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
พี่ฟ้าขอถอดเสื้อคลุมออกด้วยได้ไหมคะ
โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ฟ้าขอถอดสูทออกหนึ่งอันได้ไหมคะ
ให้เขาถ่ายงานก่อน
โอเค หนึ่ง เอานั่งเก้าอี้อ่ะ
ไม่เขาถามถึงท่าไง ไม่ได้ถามถึงลูกตำรวจ โอ้โห
พี่เต้ย
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
ขำอะไรคะ ขำแฟนคลับ
พี่ฟ้าทุกคนบอกว่า โอเค
ลองเปลี่ยนเป็น background นะ
กูจะบอกให้แล้วนะแต่ว่าขอโทษนะ
อ๋อที่เอาเสื้อออกอะนะ
ใช่
โอเค
มันต้องมีแบบเสื้อ
ต้องเชิ้ตขาวต้องมีเชิ้ตขาวด้วย
ขาวอย่างเดียว
รอ มีใครมีแมวเหลือๆหรือมีหมาเหลือๆส่งให้แอดได้นะ ประตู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 
ดีหนึ่งสองสามสวย เออแบ๊วเหรอ ยาก
หมวดขา หมวดขา
ไม่รู้ว่า
อ่า
เน่ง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 
แล้วพี่ชายบอกว่าเน่ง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 
เอาหาย
อันนี้น่าจะเป็นอะไรบ่อยๆอ่ะทุกคนจะมาดูหนู
เล่นไพ่มาจับหน่อย
หมวดจับหนูไปเถอะ
พอแล้วค่ะผู้หมวด หนูจะกรี๊ดแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณโทนี่ เจ้า ใช่ฮะ
เป็นลาย
เพิ่งรู้ โอเค ให้พี่ฟ้าใส่เสื้อก่อนนะ สุภาตาแล้วทุกคนเอาไป ช่วยเทรนทวิตด้วยนะ คือแบบว่า เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
เมื่อคืนได้นอนกี่ชั่วโมง
พรุ่งนี้ก็เช้ามาก เช้าแหละพรุ่งนี้ก็เช้า
สู้ๆนะ
ใกล้
คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ ส่วนมากคือแฟนคลับของเรา แต่ต้องอยู่รอมอบสายสะพาย
ทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เลยน่าจะมีเวลาตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้กี่โมง 5:30
เองเหรอ
ใครได้กดอากาศ
5:30 5:20 ทุ่มหนึ่ง
คนหล่อขนาดนี้เป็นของทุกคนใช่ไหมคะ
อยากโดนจับกุม แกเป็นฆาตกร ขนตายาวถึงคิ้วยังหล่ออยู่
ใช่คนตายาวถึงคิ้วก็ยังหล่ออยู่
ใช่ค่ะยังรออยู่ตรงมัน ขอโทษทีครับที่เกิดมาที่
อะไร
ธรรมชาติอ๋อ
อะไร
เท่าไร3,500
อย่ายิ้ม
บอกตัวเองค่ะ
พี่บีเล่นเร็ว
เชิญกดหัวใจหน่อยค่ะ
ใครเปิดแฟลช
ใส่แว่นหน่อยได้ไหม มองอีกได้ไหม
เต้าหู้โดนกินแน่
รู้ละมึงศพแรกแน่นอน
ว่าพี่บีนั่นแหละเป็น
ศพแรก
ศพแรกคดีแรกกับกูเอง แฟนคลับชมน้ำอืด
คดีแรกชื่อว่าใคร
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ เล็บวันนี้ เล็บวันนี้
มากันไหน
เที่ยง
ได้มาดูเขาเข้ากองหรือปะ
แต่เขาเข้ากองเที่ยงยังเข้ากองไม่เสร็จเลยนะคะยังเหลืออยู่2-3เรื่อง
นี่เข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
หมดแล้วหมดเอา
เบอร์ไม่พูดถึงเลย
รับรู้ได้เลยว่าเบอร์
ไม่ไหว
เมื่อกี้บักเคมเบะ
ง่วงแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ มีของขวัญเหลือๆก็ส่งให้ได้นะคะ
ปีที่เราใส่ชุดอะไรมานะสีดำปะสีดำ
หมายถึงที่มามอบสายสะพายใช่ไหมคะ เขาบอกหนาวนะ
ไม่เป่ากันเองเลย ตอนนี้เปรี้ยวไปหมดแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
เป่าเปรี้ยวไปหมดแล้ว
เดินอยู่ดีนะ
เป่าจนเปรี้ยวอย่าล้มลงมาก็พอผมพอแล้วเนี่ย
ในไลฟ์บอกว่าอยากซื้อสวดให้สัก10 ตัว ได้ดอกไม้อย่าลืมอ่านการ์ดนะคะ จะอยู่ข้างบน จะอยู่นั่นค่ะ
อันนั้น
ขอบคุณค่ะ โอ้โห จะยิ้มแบบนั้น อย่ายิ้มแบบนั้น เออเขามองอะไร เขามองอะไรนะ หรือว่าอยากได้ถุงเท้า หรือว่าอยากได้ถุงเท้า
มีใครเรียกปะ
เขาก็เรียกกันหมดตรงนี้เลยค่ะ
ในไลฟ์บอกตายแล้ว
ฮะ
4,000
ฮะ
ทุกคนอย่าแกล้งพี่ฟ้าตอนนี้ อย่าเพิ่งแกล้งลูกหนู
อันเนี้ยเหรอ ไม่ได้อ่านแต่ว่ามีคน เล่าให้ฟังแล้ว
ให้พวกหนูไปช่วยเล่าไหมคะ
ตอนนี้อ่านอะไรไม่ถึงสองหน้าหรอก แต่มีคนเล่าให้ฟังแล้ว เหมือนคนเมาตลอดเวลาตอนนั้น
เออเข้าใจค่ะ
เชื่อ
แต่ไม่ได้เมานะ
มึนเลยนะ
หลับ
อย่ายิ้ม
พูดเหมือนไอ้นี่เลยอะ
อยากบอกว่าตอนนี้เหน็บกิน
เหมือนกัน
ลุก เหมือนกัน กูก็ลุกไม่ขึ้น แล้วถ้าหลับจริงๆนี่ต้องปลุกไหมคะ ถ้าหลับจริงๆต้องปลุกไหมคะ
เขาบอกคือ
เจอกันอีกทีวันที่5เว้นวันเดียว
อันนี้ดีใจ
ฮะ
ดีใจใช่ไหม
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจโอเค
แต่เดือนนี้ได้เจอกันฉ่ำเลยแหละ5แล้วก็
7 10
อ๋อ10
7ก็มาไม่ใช่เหรอคะ
7ไปไหน7ไปไหนคะ
ออดิชั่น T-Pop ค่ะ
มาสิ
โอ้3 5 7 10
ตารางพี่ฟ้าที่เป็นของทุกคน
แล้วก็ภูเก็ต
แล้วก็ภูเก็ต
กินข้าวบ้าง ช่วงนี้ไดเอท
ทุกคนต้องเข้าใจพี่ฟ้านะคะช่วงนี้
ทุกคน
ทำงานเยอะ
นี่ปกป้องลูกนะ ช่วงนี้ลูกงานเยอะ พี่แพรวรับ damage เต็มๆ
อยากลงไปนั่งขัดสมาธิมากเลย ปวดหลัง
ลูกเอามือเท้าข้างหน่อยก็ได้ลูก เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวหลับจริง
แต่ถ้ายืนแล้วจะนั่งดีกว่า
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นนะคะ
ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ได้
แล้วดูหน้าอิง หน้าอิงคือท้อมาก
วันนี้นะ
มีเวลาไปหาหมอยังคะ
อะไรนะ
มีเวลาไปหาหมอยังคะ
ไม่มีวันหยุด
เอาอาการมาไหมคะเดี๋ยวพวกหนูไปหาหมอให้ <laughs> เดี๋ยวไปหาหมอให้
หมอพี่ฟ้าที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าเอางี้ไหมคุณฟ้า ไหนๆก็เป็นแขก VIP แล้วอะถ้าสมมติว่าจะต้องทำงานไลฟ์หรืออะไรเงี้ยก็ตั้งสตูที่นู่น มีห้อง VIP ให้เราตั้งสตูไลฟ์ที่นู่น
ใช่แล้วก็ไปหาที่นู่น แต่ไม่ต้องถึงขั้นใส่สายน้ำเกลืออะไรนะคะ อย่าเอากันนั้นเลย นี่ในความเป็นห่วงมีความดุกันอยู่นะคะเนี่ย นี่ในความเป็นห่วงนี่ดุกันอยู่นะคะเนี่ย
ได้ด้วย มีแฟนคลับหน้าตาใหม่ๆมั้งไหม
เยอะแยะเลย
มี
อือหืออือหือ
หน้าใหม่เพราะว่า
หน้าใหม่เพราะว่าเพิ่งไปทำจมูกมา
แรงมาก
โอเค นี่ค่ะ
ทุกคนอย่าล้มลงมาทับฉันก็พอ
ดุให้แล้วนะแต่ถ้าพี่ฟ้ามาตีนี่จะไปตีทุกคนต่อ
ตอนนี้เหมือนโดน
หมอรู้หมอเรียนมา ก็ถามแล้วว่าเอาอาการไหม จะเอาดอกไม้กลับมาไหมแล้วจะไปถือ